สวัสดีครับพี่น้องฟังเสียงพิณเสียงแคนแดนอีสานบ้านเฮา นะครับมื้อนี้พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณก็คือเก่าครับ มาอัปเดตมา ติดตามน้องธิดาลาวนะครับ ผู้ที่เป็น นักร้องโตน้อยๆนะครับ ที่ คอยสร้างผลงานให้พี่น้องได้รับฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมื้อนี้ก็กลับมาให้กำลังใจน้องธิดาลาวในการเดินทางไป ถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ สถานที่เพิ่นเฮ็ดเป็นประวัติศาสตร์ไว้นะครับทางอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ คือหมู่บ้านวิถีไทยนะครับหมู่บ้านวิถี วิถีไทย นะหรือว่าหมู่บ้านวิถีอีสานไทยอีสานเนี่ยแหละครับ อยู่ทางอำเภอนาดูนเป็นหม่องท่องเที่ยวครับพี่น้องเพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนอีสานลูกหลาน ได้ ไปเบิ่งครับว่าวิถีชีวิตของคนอีสานแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดนี่มันแตกต่างกัน เมืองมหาสารคามนี่ก็เพิ่นเอิ้นว่าเมืองตักกศิลา เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่กลางหมู่ในบรรดาภาคอีสานนี่อยู่กลางเป็นแกนกลาง นะครับ เมืองมหาสารคามเมืองแห่งการศึกษานะครับบ้านป่าเปียกนะครับบ้านเมืองสารคามนี่ นะครับ น้องธิดาลาวได้ไปถ่ายทำ เอ็ม วี ในบทเพลง ของคุณแม่ฮันนี่ในการสืบสานเป็นผู้ได้รับการสืบสานเป็นผู้ได้มี ฉันทานุมัติจากพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนให้น้องธิดาลาวนำเอาผลงานเพลงที่เพิ่นเขียนขึ้น ซึ่ง แม่ฮันนี่ศรีอีสานได้ร้องเอาไว้ แล้วก็โด่งดังไปทั่วภาคอีสานทั่วไทย นะครับ ก็ เป็นหยังเพิ่นจังไปถ่ายทำหม่อง วิถีชีวิตต่างๆนะเพิ่นบ่ได้ไปแต่จังหวัดมหาสารคาม แต่ว่าเพิ่นไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นำครับหมู่หมู่บ้าน ชนเผ่าต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ในนี่ครับอยู่ เมือง สองย่างนะครับ เมือง อ่า อยู่เนี่ยกูสมพิสัยเนี่ยนะครับ เมืองสองหลาด สองย่างนะครับ ก็ เพิ่นไปถ่ายทำอยู่หันก็หลายเพลงอยู่นะครับ แล้วก็ไปถ่ายทำนี่แหละก็น่าจะเป็น สุดท้ายก่อนเพลงสิออกนะครับ ก่อนเพลงสิออก นะในวันที่สิบนี่ พี่น้องก็คอยติดตามนะครับ เอ็ม วี จะเรียบร้อยแล้วก็ได้ อรรถรส ในแบบอีสานอีสานนะครับ เห็นบ้าน โบราณ เห็นสถานที่เป็นเฮ็ดไว้ให้คนไปเที่ยวนะครับเพื่อกันกับหมู่บ้านนี่แหละครับสำคัญมากนะครับ ดี นะผมเห็นด้วยอาจารย์ผู้ศิวิไลมีแนวคิดในการเฮ็ด เอ็ม วี ในแง่ของ ศิลปะวัฒนธรรมที่ คันฮับเพิ่นบ่สร้างไว้เฮ็ดไว้นี่มันก็สิเลื่อนล่างหายไป ฉะนั้นเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นชุมชนเป็นชนเผ่า ภาคอีสานเฮาก็แต่ละจังหวัดนี่ก็มีหลายเผ่าเด้ครับอยู่นำกัน <coughs> นะครับ ฉะนั้น การถ่ายทอดบทเพลงแม่ฮันนี่เนี่ยประกอบไปด้วย เอ็ม วี ที่ ย้อนยุคไป นะครับให้ไปเบิ่งสถานที่เก่าแก่ของอีสาน นะครับคันเพิ่นบ่เฮ็ดไว้เฮาก็บ่เห็นครับนี่คือความสำคัญอีหลีนะครับสำหรับ ผู้คิดผู้มีแนวคิดแนวนี้นะครับ ครูผู้ศรีวิไลครูเพลงเนี่ยเพิ่นคิดเพิ่น อยากเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เฮ็ดอีหลีครับพาทีมงานไป นะครับหวังว่าอีกบ่โดนครับทุกท่านที่ได้ฟังบทเพลง อันไพเราะบทเพลงที่มีความหมายบทเพลงที่ เฮ็ดให้เฮาได้ย้อนยุคไปนะครับสมกับการรอคอยสมกับการถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลง ที่ คนรุ่นใหม่ได้นำมาถ่ายทอดคือน้องธิดาลาวนะครับนำเอาบทเพลงแม่ฮันนี่มาถ่ายทอดนะครับซึ่งต้นฉบับนั้นเพิ่นเฮ็ดไว้นั้น ก็ถือว่าสุดยอดนะครับแต่ว่า ผู้มาถ่ายทอดนี่ก็โอ้คันสิไปเฮ็ดสำใดสำหนึ่งก็บ่ได้เด้ครับเพราะว่าต้นฉบับเพิ่นนั้น มีมาตรฐานแล้วเฮาก็ต้อง สร้างมาตรฐานขึ้นมาคือกันให้มัน ใกล้เคียงนะให้มัน สมกับเพิ่นได้เป็นผู้ถ่ายทอดเด้ครับสิมาเฮ็ดเล่นๆบ่ได้ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวกับพี่น้อง เอฟ ซี น้องธิดาลาวทั่วโลกทั่วไทยนะครับที่จะเข้ามา ให้กำลังใจกันหลายๆนะครับเมื่อเพลงปล่อยออกไปปล่อยทุกเพลงเลยนะครับในมือเดียวหกเพลงนี่มือเดียว ก็ซอยกันไปเชียร์ซอยกันไปกดแชร์กดไลค์หลายๆนะครับพี่น้อง ให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับว่าการปล่อยเพลงพร้อมๆกันหกเพลงเนี่ยมัน มีแนวคิดแนวใดนะอาจารย์ผู้ศรีวิไลเพิ่นมีแนวคิดแนวนี้นะถ้าเป็นอย่างเพิ่นยังปล่อยเพิ่นมีเหตุผลอยู่นะครับพี่น้องไปฟังคลิปเพิ่น นะเพิ่นก็สิบอกให้ฟัง ว่าเป็นหยังต้องปล่อยเพลงพร้อมกัน ความหมายมันคืออหยัง ปกติน่าจะปล่อยเทื่อละเพลงเทื่อละเพลงแต่ละช่วงเวลากันแต่ว่าเหมือนเพิ่นปล่อยมือเดียวกัน เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีมงานบ้านฮักศรีวิไลคู่ผู้ศรีวิไลผู้สรรสร้างแล้วก็น้องธิดาลาวผู้ ร้องเพลงผู้จะเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับในบทเพลงที่ แม่ฮันนี่ได้ ลองเอาไว้บางคนเกิดบ่ทันใหญ่บ่ทันก็ที่ได้ฟังจากน้องธิดาลาวเนี่ยครับ นะว่าโอ้แม่ฮันนี่แท้ที่จริงนี่เพลงที่เพิ่นร้องออกไปสื่อสารออกไปเนี่ยบ่แม่นธรรมดานะครับได้ครูเพลงที่ เก่งนะครับครูเพลงพอดาวบันดอนเนี่ยเพิ่น อนุญาตนะครับให้น้องธิดาลาวเอาไปถ่ายทอดเอาไปสืบสานให้แน่ว่าซั่น นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งอาจารย์ดาวบันดอนอาจารย์ผู้ชีวิไลน้องธิดาลาวทีมงานสุขุสุคนเด้อพี่น้องอยากให้ไปเห็น หมองไทยทำ MV แต่ละหม่องแต่ละหม่องพี่น้องที่ได้เห็นครับว่า วิถี อีสานมันเป็นยังไงนะครับหมู่บ้านที่เพิ่นสร้างขึ้นมาแต่ละหม่องแต่ละหม่อง นะครับบ่ว่าจะอยู่กาฬสินธุ์อยู่มหาสารคาม พี่น้องสิได้เห็นหม่องท่องเที่ยวไปนำพี่น้องสิได้ มีโอกาสไปเที่ยวแต่ละหม่องที่อาจารย์ผู้ชีวิไลเพิ่นไปถ่ายทำ MV พี่น้องก็ตามไปเบิ่ง ของจริงได้เด้อพี่น้องในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเพิ่นก็ไป พยายามนะครับพยายามที่สร้างสรรค์พยายามที่พี่น้องระลึกถึงวิถีอีหลีนะครับวิถีชีวิตของคนอีสานว่าเป็นอย่างไร นะคนอีสานเฮานี่มี คำพยาหลายคำนะครับเช่นว่าไป พุ่นกินปลามาพี่กินเข่าอย่างเช่นนะครับหักแพงแบ่งปันนี่คือคำคำเหล่านี้นะครับ ที่เฮ็ดให้เฮามีความผูกพัน ไปก็เอิ้นกันกินข้าวกินปลาเด้นะครับคนอีสานเฮานี่เป็นได้มาเด้อกินข้าว เพิ่นก็สิถามกันอยู่ดีมีแห้งบ่นะครับ คนอีสานเฮาก็น่าฮักแบบนี้ล่ะนะครับดังนั้นก็ ฝากนักร้องตัวน้อยๆจากสปป.ลาวน้องธิดาลาวกับพี่น้องคนไทย ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณป้าเปียกนี่ก็มาให้กำลังใจคือเก่าเช่นเคยกับน้องธิดาลาวนะครับขอเป็นกำลังใจ ทีมงานสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับเอา ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่นะครับเมื่อ อีกบ่โดนนะครับเนาะขอพี่น้องที่จะเข้าไปเชียร์เข้าไปรอฟังเพลงนะครับตามกำหนดหมายที่อาจารย์ผู้ศิวิไลได้วางเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ